เรรัน channel เย้
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เรื่องวัวกับพวกเฮาเรรัน channel เก่าครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามามึงครับลูกซีไว้นะครับ
ออกได้มือนี้มือเดียว
ออกได้นี่มือที่สองครับอ่านปรากฏว่า ลูกซีไว้ ศูนย์เก้าหกเนี่ยเนาะ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกมีหลอดนะครับมีใบอย่างดีนะครับรับประกันได้ว่า
ช่วงทางแมนมันเลย
พี่น้องว่างัวตัวนี้ออกมาบ่แดงคือพอได้พี่น้องกับบ่เป็นหยังแต่ว่าผมว่ามันงามอยู่ครับ โครงสร้างดีนะครับแข้งขางามนะครับขาใหญ่ ได้พอนะครับแต่ว่าสีนี่ออกไปทางแม่เพราะว่าแม่เนี่ยครับแม่มันบ่แดงมันไหน ออกสีนวลๆสีน้ำตาลนะครับ ครับเพิ่งออกเมื่อวานนี้ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของนายห้อยนายอ๋อนะครับ ว่างหันไปพ่ออยู่ภูมิเล็บแมว <laughs> ภูมิไม้ครับว่างหันไปลากออกมาไทยบ่ท่านนะครับ เราเอาไปไว้หันมันเป็นหยังล่ะว่างหัน
มันเข้าไป มันตกไปตกร่อง
มันไปตกล่องโอ้ยบ่ขาดบ่ออกมาบ่ได้ถ่าย YouTube นี่ ตายเลยเนาะง้อเจ้า
อ่ะเออ
พลาดว่าไงเลย
เออแล้วมันบ้า
โอ้พ่อแม่พี่น้องบ่ได้พาว่างหันไปเอาออกมาจากภูมินั่นครับว่างหันบูบจูบคูบอยู่
มึงนี่อะไรนี่
บ่ออกมามือนี้นี่ตายแท้แม่นบ่ตายแท้เลยเนาะ
บ่เหลียวอ่ะ
บ่เหลือ เดี๋ยวไปมึงต่อโอ้ยมันอย่างนี้เขาแล้วไปมึงต่อทางนั้นครับพี่น้อง
ไอ้มึงคุณ
เอาพี่น้องมึงกันในไก่เลยนะครับมึงสีเลยนะครับ งามนะพี่น้อง มึงแข่งขามันพี่น้องมึงดากมัน ครับ
มันพูดได้มือเดียวได้เนี่ย
มึงหาง หางมันก็ใหญ่เลยพี่น้อง มึง ถ่ายมันสูงครับสั้นขึ้นพี่น้อง โอ้ได้งามงามงามอยู่ครับตัวนี้ ให้หอยให้อ๋อแต่ว่า ประเด็นคืออยู่ที่ว่ามันบ่แดงเนาะ
แมน
บ่เป็นหยังครับเพราะว่าซื้อขายกันต่อไปผม โดยส่วนตัวผมนะพี่น้องความเห็นส่วนตัวแค่คิดว่ามัน งัวกับสั่งกิโลล่ะครับ
เดี๋ยวเอาไงยังเดียวละ
ต่อไป งัวขุนงัวหยังครับเขาบ่กินสีไหมพี่น้องแต่ว่าก็ ถามว่างัวสวยงามงัวงามมันก็เข้าใจครับเขาโอเค อันนั้นเป็นเป็นความนิยมค่านิยมมันก็มีวันเปลี่ยนแปลงได้คืออย่างงัวหูสมัยตะกี้แล้วเนาะแม่นบ่ครับน้าหอยน้าอ๋อ งัวหูแม่นบ่ตะกี้ ก็ว่ากันไปอันนี้ก็ช่วงนี้ก็เล่นสีแดงขั้นบ่แดงก็ สิถือขั้นแดงมีสีแดงเข้ามาแน่นี่ก็ ราคาดีขึ้นเลยแม่นบ่ใช่ครับ
อืมดีก็ดีด้วยราคา
ไปไหนดีใจบ่งัวลูกซีไว้ออกมางามจังซี่
อ๋อดีใจตัว
ความรู้สึกดีใจครับบ่ครับ
ดีใจเพราะมันมันใหญ่
ดีใจครับเนาะ
อืมมันใหญ่มันใหญ่
ขายบ่เดือนหน้าผมสิซื้อต่อ
เอาเอาไปเบิ่งก่อน
เออ เอาไว้ก่อนเนาะ
นี่เจียม เสมือนกับกินนมอยู่ในท้องออกมาเลยเด้
โอ้งามพี่น้องงามงาม
ออกมือเดียว เบิ่งซ้ำงวดดูดนมมาจะได้เป็นเดือนแล้วไหม
งัวออกมือว่านดีนะครับพี่น้องกินนมเนี่ยอย่างดีเลยแม่มันตัวนี้กะ
ออกเมื่อวานเลย ออกวันตอนเช้า
ลูกตัวที่เท่าไรแล้วครับ
ตัวที่สี่เนี่ย
ตัวที่สี่แม่พันธุ์ดีให้ลูกดีเลี้ยงลูกดีก็เลยเอาไว้เรากะบ่ซื้อขายแลกเปลี่ยนดอกตัวนี้เพราะว่าปกติเรากะ ในห้อยเนาะซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวนี้เราก็เอาไว้พัฒนาต่อให้ลูกออกมามันให้ลูกดีก็เก็บไว้ เนาะพูดน่ะโอ้ยิ้มเปื่อยๆเลย อ่าคนเลี้ยงงัวนะครับเกษตรกรเลี้ยงงัวสุผู้สุคนเท่ากัน ดีใจแหละพี่น้องพ้องเสียเนาะได้ห้อยได้หอครับผมเออนี่คือความดีใจนะครับ อ่าสมาชิกใหม่ของนายห้อยนายอ๋อครับลูกซีไว้แต่ว่าบ่แดงครับกับบ่เป็นหยัง กับบ่แน่หรอกครับเดี๋ยวมันก็อาจสีแดงเปลี่ยนสีไปได้ อาจสิเข้มขึ้นนะครับ ของผมโตเข้มๆแล้วโตมาโดนไปมันก็ซีดนะครับ มันเป็นสีมันเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นบักโจโก้ครับบักโจโก้ลูกไส้เรา ตัวหักเพิ่นดอกนี่ ครับผมว่าขายว่าท่านเพิ่นเอาไปเป็นพอพันธุ์ อ่ะเมืองทางนี้นี่ มันก็รอเด้บักโจโก้สนเข้าไปไม่ไหมครับพี่น้อง นี่โอ้รอรอรอโจโก้โอเคเลย สวยงามต่อไปเราไม่ได้ทับหลอดยากหรอกแม่นว่าครับ
เออนี่
เออ
พอพันใส่
พอพันสายไหมนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจนะครับเกษตรกรเลี้ยงงัวเฮาถ้าบ่เป็นลัมปีสกินเนาะน่าสิรอดแล้วเนาะเฮา เปอร์เซ็นต์รอดสูงครับนายห้อยนายอ๋อครับกะที่เราฉีดวัคซีนนะครับน้ำกันนี่แหละครับ สำหรับผู้ใดที่เป็นแล้วก็รักษาหายก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มากแล้วครับตัวหนึ่งทางนี้ นี่นะครับงัวเรา เลี้ยงบ่หลายปานใดครับได้มากก็ขายไปแต่ว่าพวกนี้เราเก็บไว้พัฒนาครับ กก็ลากันไปคลิปนี้นะครับทุกการติดตามนะครับคือกำลังใจสุดแสนพิเศษนะครับสำหรับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากอย่างบ่ครับนะนายอ๋อครับผม
ไม่บ่มีแนวฝากหรอก
ผมมีแล้วฝากครับผมบ่ฝากเงินไปใส่ได้บ่
มีแต่
นี่ครับ
ขายไหมไหมไหม
เราก็เอาไว้ทับได้พี่น้องตัวนี้ครับ ทับหาทับแถวนี้ละในพื้นที่ครับหมู่บ้านเดียวกันกับพื้นที่ใกล้เคียงแน่นะครับ งัวกับไปทับ ต่อตัวไหม
ขายไหมคันไหม
เอามาได้ใส่นี่
มานี่ละ
โอ้ งามอยู่ครับ เพิ่นมักแท้ดอกหัวโล้นสมัยนี้ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันไหมเด้อคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้กะ พ้อกันซ้ำนี้ครับผมต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ ลูก cy ศูนย์เก้าหกของ นายห้อยนายอ๋อครับผม สวัสดีครับ กินนมพี่น้อง โอ้งัวออกมือเดียวใช่ไหม ไงแล้ว
ซ้ำซ้ำกันกับนั่นบ่บัวมาแต่ในท้องเลย
ของเขาดีอีหลีพี่น้องเอ้ย